บ้านเราด้วยรวมถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ราคาทองจากนี้กันต่อคุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับประเมินยังไงฮะทองจากนี้ฮะคุณฐิภา
ค่ะก็หลังจากเมื่อเอ่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่ทาง เอส แอนด์ พี มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ราคาทองคำก็ปรับขึ้นมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จากคืนวันศุกร์นะคะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเองที่เมื่อวานนี้ทางธนาคารกลางสหรัฐมีการประชุมออกมาจริงๆแล้วทางนักลงทุนเองก็มีการคาดการณ์กันไว้ว่าทางธนาคารกลางสหรัฐน่าจะมีการนำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัวใหม่ออกมาอาจจะเป็น คิว อี สาม หรือเป็นมาตรการตัวอื่นออกมาก็เลยมีการเก็งกำไรในตลาดทองคำแต่ผลที่ออกมากลับเป็นว่าทางธนาคารกลางเฟดไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรแต่ว่าเป็นการคงนโยบายดอกเบี้ย
ครับ
ทำให้เมื่อคืนนี้ตัวทองคำเองก็มีการปรับลดลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะลงมาประมาณห้าสิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะแล้วก็เช้าวันนี้เองก็ปรับขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะคือทาง วาย แอล จี ก็ยังมองว่าในช่วงระยะนี้ไปจนถึงระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังไงก็คือถ้าเศรษฐกิจยังเป็นในรูปแบบนี้อยู่ราคาทองคำน่าจะยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้แต่ว่าในระยะสั้นน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวเพราะว่าสังเกตได้จากอย่างกองทุนใหญ่ๆอย่าง เอส พี ดี อาร์ เองอย่างเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมาแล้วอย่างเมื่อวานนี้ก็ขายมาทั้งหมดตั้งสิบสามตันออกมาภายในคืนเดียวนะคะค่ะ
ครับหลายคนประเมินว่าสิ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐออกมาตรึงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ระดับต่ำมากแบบนี้ไปอีกสองปีแต่ว่าไม่ได้มีมาตรการอย่างอื่นออกมาเพิ่มเติมนี่ในระยะยาวหลายคนก็ยังไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หนุนทำให้นักลงทุนหลายๆท่านก็ยังเชื่อว่าราคาทองน่าจะมีโอกาสได้เห็นสูงจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่าพูดกันไปจนถึง สองพัน เหรียญ ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
โอ้โห ครับคุณฐิภาถ้าอย่างนั้นในมุมของประชาชนทั่วไปที่อยากจะเข้ามาลงทุนทองคำหรือมีทองอยู่หรือว่าอยากจะเข้าแต่ไม่รู้จะเข้ายังไงดีตอนนี้เดาสถานการณ์ไม่ถูกเลยมีคำแนะนำยังไงบ้างฮะ
ค่ะช่วงนี้เองนะคะถ้าจะเข้ามาลงทุนทองคำนี่ถือว่าต้องเข้ามาลงทุนด้วยความระมัดระวังอย่างมากเพราะว่าราคาทองคำเองได้มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงในช่วงห้าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นโอกาสที่จะเห็นทองคำมีการปรับลดลงประมาณห้าสิบเหรียญจนถึงหนึ่งร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่าถ้าเราเทียบเป็นเงินบาทก็ตกประมาณห้าร้อยบาทหรือว่า หนึ่งพัน บาทภายในหนึ่งวันจะถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้เองภายในหนึ่งคืนในช่วงประมาณหลายๆ หลายๆ สี่ห้า วันที่ผ่านมา เราก็ได้เห็นที่ตลาดต่างประเทศวันหนึ่งก็ปรับขึ้นลงประมาณ ห้าสิบ เหรียญจนถึง แปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทุกคืนนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าตลาดมีความผันผวนค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้านักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุน แนะนำว่าสามารถสะสมได้ แต่ก็ต้องตั้งจุดขาดทุนไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสได้เห็นการร่วงลงมาของราคาทองก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ได้เห็นแรงเทขายทำกำไรออกมาทุกครั้งที่มีการปรับเพิ่มขึ้นเยอะๆ ก็จะต้องมีแรงเทขายทำกำไรออกมาสักรอบหนึ่งค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณฐิภานะครับนั่นคือมุมมองจากทาง วาย แอล จี ซึ่งก็มองว่าเรื่องของสถานการณ์ราคาทองคำระยะยาวเนี่ยเป็นขาขึ้นแต่ว่าในระยะสั้นหลังจากปรับขึ้นกันมาหลายวันต่อเนื่องแล้วเนี่ยจุดที่จะมีการตัดทำกำไรคงเกิดขึ้นแต่ว่าจุดไหนอันนี้ต้องติดตามทั้งปัจจัยภายนอกภายในให้ดี